รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย photohut Group เข้าใจกล้อง รู้ใจคุณ
อาจารย์คะ
อ้าวมาแล้วเหรอมาเลย
อาจารย์อารมณ์ดีจังเลยคะ
อ้าวแน่นอน
น่าทำมาร้านอารมณ์ดีว่าแต่อาจารย์มาถูกได้ไงคะเนี่ย
เอ้า ไม่ถูกได้ไงอันเนี้ยร้านเพื่อนผมเอง
ยังไม่ได้ทานอะไรแต่เช้าเลยมีอะไรคอยมา
อยากทานใช่ไหมเข้าไปเลยไหม
โอเค
อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้น
ค่ะ
มาเข้ามาเลย
อย่าว่าอย่างนี้เลยนะคะอาจารย์มาถึงร้านนี้แล้วพลอยอยากกิน3อย่างนี้มากเลยพลอยได้ยินชื่อมามีพิซซ่าแกงเขียวหวานค่ะ
ครับ อะไรบ้าง อือฮึ
มีสปาเกตตี้ซีฟู้ดและที่พลอยชอบเลยเป็นซี่โครง
หมู
บาร์บีคิวใช่ค่ะซี่โครงหมูบาร์บีคิว
บาร์บีคิว โอ้โห จัดให้
โอ้อาจารย์แจ่มเลยอ่ะ
เห็นไหม ตามคำเรียกร้อง
โอเค
นั่งเลยมา
น่าทานมากเลยค่ะอาจารย์
นะครับงั้นเรามาทานกัน ก็วันนี้ก็จะเป็นกล้องโกดักครับ คือเราจะเห็นว่ากล้องโกดักเนี่ยอาจจะหายหน้าหายตาไปพักใหญ่ๆตอนนี้เขากลับมาใหม่พร้อมกับกล้องรุ่นใหม่ๆที่เรียกว่าใช้ไรกว่าเดิมแล้วก็มีสเปคที่เรียกว่าใช้ได้เลยวันนี้เลยต้องเอามารีวิวกันนะครับตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
Kodak Pixpro AZ361 เห็นไหมครับเริ่มต้นเราดูจากตรงนี้ก็คือจะเห็นว่าเป็นกล้องที่มี ถึง 36x ก็คือมีซูมถึง 36 เท่าด้วยกันนะครับมีระบบ
ค่ะ
IS ก็คือมีระบบกันภาพสั่นไหว Image Stabilizer นะครับแล้วก็เป็น Wide Angle Lens ด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับกล้องฟิล์มหรือกล้อง Full Frame เนี่ยก็จะมีเรียกว่าเลนส์มุมกว้างที่ขนาดประมาณ 24 มม. เลย
ค่ะ
ดูจากภาพรวมมีแฟลชในตัวด้วยนะครับ ขนาดกระทัดรัดเหมาะมือ นะ เรามาดูด้านบนด้านบนจะเห็นว่ามี Dial Mode นะครับซึ่งก็ค่อนข้างโปรพอสมควรนะครับโหมดที่น่าสนใจคือโหมดที่เรียกว่าโปรหน่อยนะครับก็จะมีโหมด
ค่ะ
P โหมด P ก็คือโหมดโปรแกรมซึ่งกล้องจะเซตทั้งรูรับแสงกับ
ค่ะ
shutter speed ให้เรา
อ๋อ
นะครับแล้วก็มาโหมด S โหมด S ก็คือโหมดควบคุม shutter speed เราก็ทำหน้าที่ในการเซต shutter speed เองนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาโหมดต่อไปคือโหมด A โหมด A คือโหมดควบคุมรูรับแสงทีนี้เรามาดูโหมดต่อไปนะครับก็คือโหมด M โหมด M ก็คือโหมด ที่เราทำหน้าที่ทั้งเซตรูรับแสงกับ shutter speed ด้วยตัวเองครับทีนี้มาต่อไป เป็นรูปหน้าคนแล้วก็มีปิ๊งปิ๊งอยู่นะครับ
มีปิ๊งปิ๊งด้วย
ปิ๊งปิ๊งอยู่นะครับถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเขียนว่าตกแต่งใบหน้า
อ๋อค่ะ
เป็นโหมดตกแต่งใบหน้าผมเปิดช้าๆอีกทีหนึ่งปึ๊บ มานี่ปั๊บเห็นไหมตกแต่งใบหน้านะครับพอเรามาที่โหมดตกแต่งใบหน้าปั๊บเรากดที่
โอเค
ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเมนูนะเมนูกดเมนูลงไปปั๊บมาที่ตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ด้านล่างสุดเขาเรียกเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
นะพอเปลี่ยนเป็นโหมด ตกแต่งใบหน้าปั๊บมันจะมีเอฟเฟกต์อยู่3เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ที่1เขาบอกว่าผิวนุ่มเห็นไหม
ค่ะ
เอฟเฟกต์ที่2ผิวนุ่มบวก ดวงตาสดใสนะครับตาก็จะปิ๊งปิ๊งขึ้นมาเลยพอเอฟเฟกต์ที่3ก็จะเป็นผิวนุ่มบวกดวงตาสดใสบวกทำตาโตด้วย
ตาโต
สำหรับคนที่ตาเล็กๆทำให้ตาใหญ่ขึ้นได้
ค่ะ
นะก็เนี่ยแล้วแต่เลือกนะ สมมติเราบอกว่าเราเอา ผิวนุ่ม ดวงตาสดใสทำตาโตแล้วกดโอเคปั๊บเราลองถ่ายสักรูปก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูโหมดต่อไปนะครับ มาโหมด scene SCN scene พอโหมดเปลี่ยนเป็นโหมด scene ปั๊บมีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย scene เยอะแยะทั้งหมดนี่คือ scene ที่มีอยู่ในกล้องโกดักนะ
เจ๋งมากค่ะ
AZ361 ซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะทีนี้เรามาดูโหมดต่อไปก็จะมีโหมดถ่ายภาพ
ค่ะ
movie ถ่ายภาพวิดีโอเราสามารถถ่ายภาพวิดีโอได้จากปุ่มนี้นะครับเห็นไหมเห็นปุ่มนี้ครับกดปั๊บก็จะเป็นบันทึกวิดีโอเราเข้าไปดูในโหมดวิดีโอนะฮะเราลองกด
ค่ะ
เมนูก็จะรู้ว่า วิดีโอเนี่ยมีหลายขนาดที่เราให้เราตั้งนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็น 720p 30 frame per sec นะครับระบบ HD 720p 15 frame per sec นะครับเป็นขนาด DVD ก็คือแบบเล็กไฟล์เล็กนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขนาดสำหรับเว็บก็คือขึ้นเว็บได้เลยนะครับ320คูณ240 30 frame per sec นะครับก็แล้วแต่เลือกนะครับสูงสุดคือเป็นระบบ
ค่ะ
HD นะครับแล้วก็มีระบบกันภาพสั่นไหวนะครับในขณะที่ทำการถ่ายวิดีโอนะทีนี้เรามาดูตรงบริเวณนี้นะครับซึ่งเป็นบริเวณสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยครับมันจะมีโหมด
ค่ะ ค่ะ
macro ด้วยนะครับพอเรากด macro เข้าไปปั๊บจะเห็นว่ามี macro กับไม่ macro นะครับ
ค่ะ
macro เนี่ยก็สามารถถ่ายภาพได้ใกล้เดี๋ยวเราไปดูที่ว่ามันจะใกล้ได้แค่ไหนนะ เห็นไหมฮะได้ใกล้ประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่าใกล้พอสมควรนะครับใกล้พอสมควร
ค่ะ
ทีนี้ระบบ AF ข้างบนเราสามารถกดได้จากปุ่มนี้เลยกดไปปั๊บนะ AF เราไปตั้ง โหมด AF แบบถ่ายแบบจุดเดียวหรือ AF หลายจุดนะครับหรือ
ค่ะ
แบบติดตามวัตถุก็ได้นะครับ แล้วก็มาโหมดแฟลชนะครับโหมดแฟลชเราจะควบคุมได้เราต้องเปิดแฟลชก่อนนะครับเปิดแฟลชไปปั๊บกดแฟลชนะมีแฟลช
ค่ะ
auto นะบังคับแฟลชทำงานอย่างเดียวนะครับ แฟลชเป็น slow sync นะครับแล้วก็แฟลช slow sync นะครับลบตาแดง
ตาแดง
แล้วก็แฟลชแบบลบตาแดงอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็บรรจุอยู่ในกล้อง Kodak Pixpro AZ361 นะครับเป็นไงนะครับ
ยอด เจ๋งมากเลยค่ะอาจารย์
เจ๋งไหมครับ ง่ายไหมครับ
ง่ายมากค่ะ
เพราะเรื่องกล้องเรื่องกล้วยครับผมทำได้ทุกท่านก็ทำได้ครับ
สนับสนุนโดย หนังสือ Photo Story Volume 2 ตอนสะพายกล้องท่องเที่ยว บัตร photohut Visa Card เติมความสุขเรื่องกล้องในบัตรเดียว
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรวิหารนะคะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
หรือว่าที่เรียกติดปากกันว่าวัดโพค่ะอาจารย์วันนี้นะคะเป็นวันอาสาฬหบูชาวันนี้พลอยจะพาอาจารย์มาไหว้พระทำบุญนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยแล้วก็ทำให้จิตใจสงบด้วยค่ะ
อ่าฮะ ดีมากเลยครับผมเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วแล้วพลอยรู้ไหมว่า วันอาสาฬหบูชาเนี่ยมีความสำคัญยังไง
โหรู้สิคะอาจารย์รู้ค่ะเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกนะคะที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรให้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะคะทำให้เกิดเป็นพระสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนาด้วยคือพระอัญญาโกณฑัญญานั่นเองค่ะและเป็นวันแรกนะคะที่ครบพระรัตนตรัยนะคะก็คือพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์เนี่ยค่ะ
รู้เหรออ่ะไหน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  ครับ อืม พระสงฆ์ เราก็เลยเรียกว่าวันอาสาฬหบูชาอ๋อสุดยอด
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพลอยไม่ได้พาอาจารย์มาทำบุญอย่างเดียวนะคะวันนี้นะคะเขาว่ากันว่าวัดนี้มี9สิ่งมหัศจรรย์ให้เราค้นหา
จริงป่ะ
ได้ถ่ายรูปได้เที่ยวชมเดี๋ยววันนี้พลอยจะพาอาจารย์ไปชมกันดีกว่าโอเคค่ะ
โอเคไปเลย เชิญ
วัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เป็นวัดโบราณเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมมีชื่อว่า วัดโพธาราม แต่ชาวบ้านเรียกติดปากกันเรื่อยมาว่า วัดโพธิ์ จนถึงปัจจุบัน วัดโพธิ์เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 แห่งราชวงศ์จักรี และยังเปรียบเสมือนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทย เนื่องจากเป็นที่รวบรวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนง นอกจากนี้ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพธิ์เป็นมรดกแห่งความทรงจำโลกในทะเบียนนานาชาติ
ค่ะนี่ค่ะอาจารย์สิ่งมหัศจรรย์พระไสยญาตินะคะ
ครับ ครับ
พระนอนที่มี ขนาดใหญ่ติดอันดับ3ของประเทศเลย
อันดับ3ของประเทศโอ้โห
ใช่มีลักษณะที่สวยงามมากจุดเด่นของพระพุทธรูปองค์นี้นะคะอยู่ที่พระบาท
ครับ
ของพระพุทธไสยญาตินะคะซึ่งแต่ละข้างนะคะก็จะมีภาพลวดลายนะคะถึง108ประการเลย
โอ้โห
เป็นลวดลายที่ประดับด้วยมุกค่ะอาจารย์แล้วก็จะมี
อ๋อที่สำคัญคือประดับด้วยมุก
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีตรงกลางนะคะเป็นรูปกงจักร
ครับ
ซึ่งหาอยู่ที่ไหนไม่ได้เพราะว่ามีองค์เดียวในประเทศไทยด้วยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ
ยักษ์วัดโพธิ์
ใช่
สองตนนี้เอง พอพูดถึงตำนานยักษ์วัดโพเนี่ยผมจำได้
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆผมเคยได้ยินมาคือระหว่างยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพแต่ก่อนเขาบอกเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ อ๋
เป็นเพื่อนกันก็รักกันมากอยู่ๆก็มีเหตุบาดหมางบางประการก็เลยทะเลาะกันพอทะเลาะกันยักษ์วัดแจ้งก็ข้ามมาทางฝั่งวัดโพแล้วก็สู้กันจนกลายเป็นท่าเตียน
อ อืม ค่ะ อ๋อสงครามตีกันค่ะ
ลาบเป็นท่าเตียนเลย ก็เลยเกิดท่าเตียนขึ้นมาแถวนี้ก็เลยเรียกว่าท่าเตียน
อืม อ๋อที่เราเข้ามานั่นเอง
ครับ
เคยดูในรายการทีวีนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
photo อะไรนั่นเหรอ
Photo Story ครับ
อ๋อ Photo Story ถ่ายไปทำออกรายการเหรอ
ครับ ครับผม
อะไร
พระวัดโพธิ์ดูรายการเราเยอะเหมือนกัน
ค่ะอาจารย์ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสิ่งมหัศจรรย์สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งมหัศจรรย์
สิ่งมหัศจรรย์ที่
9 นั่นเองก็คือตำรานวดแผนไทยนะคะ
9โอ้โห
จากรัชกาลที่ 1 นั่นเองนะคะ
อ๋อครับ
ทรงมีพระราชดำรินะคะให้เอาท่ามาดัดตนเพื่อที่จะแบบแก้เมื่อยแก้ผ่อนคลายนะคะ
อ๋อ
มีท่า
คือท่าต่างๆสำหรับการดัดตนก็คือดัดอวัยวะต่างๆของร่างกายเพื่อจะแก้เมื่อยผ่อนคลาย
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ แก้เมื่อยเป็นการ พักผ่อนค่ะ
ยกตัวอย่างก็ยังมีท่า
ใช่อันนี้ดัดมือนี่พลอยทำไปเป็นประจำเลยปวดเมื่อยนิ้ว
ดัด มือ นะครับ ดัดคางทำไงครับดัดคางง่ายๆ
นะคะ นะคะอย่างนี้ป่ะคะ
นะครับ สนับสนุนโดยแบตเตอรี่คอมมี่คุ้มพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
ค่ะอาจารย์หลังจากที่เราไปชม9สิ่งมหัศจรรย์จากวัดโพมาแล้ววันนี้พลอยมี
ครับ
สิ่งมหัศจรรย์ที่10ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตรอกข้าวสารนี่เลยร้านพาคาต้า
สวัสดีค่ะคุณพลอยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มีอาหารอะไรมาแนะนำพลอยกับอาจารย์บ้างคะ
ค่ะร้านพาคาต้าของเรามี2สาขาเท่านั้นนะคะ มีที่อังกฤษที่หนึ่งใช่ค่ะ
อังกฤษ
เริ่มต้นก็ที่อังกฤษค่ะ แล้วก็เพิ่งมาเปิดร้านนี้เมื่อปลายปีที่แล้วเองเมื่อเดือนธันวาใช่
อ๋อฮะ อ๋อก็เรียกว่าไม่ต้องไปทานไกลถึงอังกฤษแล้ว
ใช่ใช่ค่ะอันแรกเนี่ยจะเป็น three step คือว่าจะเลือกทานอะไรก็ได้ คือลูกค้าสามารถเลือก combination อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าอยากทานหรือ
อันนี้ตามใจชอบเลย
ใช่ค่ะใช่หรือถ้าไม่รู้ว่าจะทานอะไรอะค่ะก็มีที่เชฟ
ครับ
recommend อยู่แล้ว เพราะว่าเรามีเชฟจากญี่ปุ่นมาคอยคิดเมนูคิดสูตรต่างๆรสชาติ
ครับ โอ้ตรงนี้เขียนเป็นเชฟจากทีวีแชมเปี้ยนกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเชฟกระทะเหล็กที่ญี่ปุ่น
เชฟกระทะเหล็ก โอ้โหได้ comment เลย
ใช่ค่ะก็ combination นี้น่าจะเหมาะกับอาจารย์มากกว่า
จัด combination ให้สำเร็จรูปเลย
ใช่ค่ะถูกต้อง
สุดยอดผมว่าเอา best seller นี่เบอร์สองนี่เบอร์สอง best seller นะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ครับ
ค่ะค่ะ
ภาพถ่ายที่ดีนั้น คนถ่ายต้องมีแรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญ เพราะนั่นจะทำให้ภาพถ่ายแตกต่างจากการกดโดยไม่คิดอะไรเลย จงสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆทุกวัน แล้วคุณจะค้นพบภาพถ่ายในมุมมองที่อัศจรรย์ ขอทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ